เปรียบเทียบระหว่างเกียร์ L กับเกียร์แดด มึงไล่ซะกันครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ยังเนี่ย
L ครับตัวนี้ L
ชุดนี้ชุดของ L เบิ่งความแตกต่าง ชุดที่ลื้อออกที่นี่จะเป็นของ
แดด
แดด
ครับผม
ต่างกันหลายบ่เล่าเกียร์เดียวกันบ่
หน้าเกียร์เดียวกันครับแต่หาหกบ้านมาคือกันครับ
โอ้
หาหกคล้ายๆว่า L กับแดดที่สลับกัน
โอ้ รอบมันรอบปลายพุ่นนะ
บางคนอยากบางคนสลับก็ใส่ของแดดของ
อืม
L ผสมกันคือสิกลายเป็นของแต่งทันทีเลย
อืม
ครับแต่ยังเป็นฟันหยาบคือเขา
ฟันหยาบนี่ขึ้นรุ่นเดิมอยู่
ถ้าฟันละเอียดเป็นของแต่งมันสิปลายแหลม
อ๋อปลายที่แหลมขึ้นที่เขาไปล่างมานั่นปะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นของแดดเนาะ
ครับหนึ่ง
อ่า
สอง สาม
อ่า
สี่
อืม
ห้า หก อ่าผมใช้เบิ้ง
อืม
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นห้าหกครับผม อ่าเขามานับเบิ้งห้าหกนี่คือของแดดนะครับตัวนี้ของแดด
อันนี้อันนี้ช่วยของแดดอยู่
ครับผมเดี๋ยวปากกาไม่ขีด
ห้าหกนะครับของแดด
แป๊บนึง มันนี้ผม
สเต็ปเดียวกันสองคันไหลอยู่บ้าน
อืม
มีสีม่วงอีกคันหนึ่ง
อันนี้ไล่เกียร์แตกต่างระหว่างแดดกับ L อยู่
นี่คือเป็น ตัวนี้เป็นเกียร์หนึ่ง
ของ อ่า
แล้วเขาจะมาเอาเริ่มเขาจะมาเอาเกียร์หก
เบิ่งการไล่นะครับ
ตัวนี้เอาเกียร์ห้าก่อนครับ นี่เกียร์ห้า นี่คือห้าครับ ผมไม่เกี่ยวอันนี้เกียร์หนึ่ง
ที่เตรียมมานี่เพื่อจะนับเนาะ
ครับอันนี้เกียร์หนึ่งอันนั้นครับ
อืมเกียร์หนึ่ง
เอามาเอาเกียร์ห้ามองมันแตกต่างมันพวกนี้มันเหมือนกัน
อืม
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดนะครับ
สามสี่ฟันของเกียร์เกียร์อะไรนะเกียร์สอง
ตัวนี้คือเป็นตัวตาม
อ่าตัวตาม
ของเกียร์ห้าครับ
โอ
พอแต่ตามนี้วิธีเกียร์เกียร์ห้า
้ เครื่องตามเกียร์ห้า ตัวนี้ตัวขับเนาะ ไม่ปะ นี่จังได
เฮ้ยผมออกจากตัวนี้มามืดว่าผิด
อืม
ก็แม่นละตัวนี้ห้า
อืม
ผมบอกโอ้ยลง สิเป็นหนึ่งสองโอ้ตัวนี้สอง โอเคอันนี้สองอันนี้สองนี่ครับตัวนี้สามสิบตัวครับ
สามสิบเอ็ด
สามสิบนี่เกียร์สองครับผม คันรถผมแล้วเคยจะรู้หาหน้าอยู่แล้วมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้จะ หาตาม L หาตามแดด นะครับ L กับแดด
L กับแดด
เบิ่ง
ข้อแตกต่าง
ข้อแตกต่างอันดับแรก
หลักๆเลยตัวนี้
ถ้าหลักๆก็คือเบิ่ง L สิมีขีดร่องอยู่ตรงกลาง
อืม โอ้ L ไม่ขีดร่อง
แดดสิบ่มี
แดดแดดแดดนี่จะไม่มีแล้ว
ครับ แมนครับ
อืม ข้อแตกต่างระหว่างเกียร์แดดกับเกียร์ L ฟันเท่ากันบ่มัน
บ่ครับ
ฟันบ่เท่ากันอีก
แม่นครับ
เขานิยมเล่นเกียร์ยังมา
ถ้าเป็นรถดันโล่หรือเป็นหยังก็คือเลนเจล
อ่า เกียร์ L
ครับผม
แลนทิปแลนลากไหนมันบ่
แม่นครับจะไปยาวกว่าถ้าแดดจะสุดเร็วกว่า
อืม อืม
ครับ L ตัวนี้เป็น L นะครับเนาะ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่ครับ
ยี่สิบสี่
แม่นครับ
ยี่สิบสี่นี่เป็นของอ่า
แอล เอส
L L ไม่ขีด
ครับผมกระเบื้องมันแต่ตามเขาค่อยๆไล่ให้เบื้องเลยครับ
ยี่สิบสี่ โอ้
เอาทั้งขับทั้งตามมาใส่กันเลย
อ่า
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อันนี้ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแมนครับ
อืมยัดนี่ยี่สิบห้าไงกว่า
แดดยี่สิบห้าง่ายกว่าครับ
อันนี้ยี่สิบสี่โอ
ครั้บ
ขนาดเฟืองเกียร์ตัวเดียวกัน
ตัวนี้ตัวนี้คือตัวตามนะครับ
เอ่อตัวต่ำ
อ่าวันนี้มาเบิ้งหกครับผม
อืม
ตามหก ตัวนี้ ครับผม
เบิ่งเกียร์โคก่อนนะ
ตัวนี้เมื่อกี้หกครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
แมนครับ
ยี่สิบสามเนี่ยเป็นของ
หกคือยี่สิบสาม
ของ L
ของ L ครับ
L S เกียร์หกยี่สิบสามโอ้มันไหลลงไปเฮละฟันตัน
ครับ นี่เขามาเบิ่งตัวนี้ ของแดดครับ
ลงข้างแรก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อืม
นี่ครับ
ต่างกันฟันหนึ่ง
ต่างกันอย่างละฟันครับ
อย่างละฟันเลย
แต่บัดนี้ตัวครับมันก็จะทดลงมา
โอ
ครั้บ ถ้าอยากให้ได้ง่ายๆคือ
อืม
เกียร์หกนะ
อืม
เกียร์หกชุดนี้นะครับ เอาแดดกับ L มาใส่กัน
แดดกับ L มาใส่กัน
ครับผมอันนี้ยี่สิบสาม
อ่า
ตัวนี้ยี่สิบสี่
อ่าบ่ให้มันตรงกัน
แต่ขับแดดจะเป็นยี่สิบสาม
โอ
เกียร์ห้ก
อ่าอ่า
ครับ ตัวนี้สีกลับกัน
อืมอ
ครับ
ืม
บัดนี้เรามาใส่เป็นยี่สิบสามยี่สิบสาม
อ่ามันจะรอบ
มันก็สีเงา
อ่า
ครับผม
นี่แหละเขาเรียกว่าซับ
ตัวนี้คือไรถือเลยครับ
ไล่ไล่เกียร์
ครับ
ให้มันรอบต่อรอบนะว่าไง
แมนครับ
กินกันนิดเดียว
แมนครับบางคนว่าต้องซื้อเกียร์หกยี่สิบสามสามบางคนก็ใส่สิบเก้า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 ยี่สิบประมาณนี้ครับถ้าเป็นเกียร์แต่งนะจะเป็นสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบ
อืม อืม อันนี้คือไล่
ครับผม
สั่งกล้วยไล่เกียร์เบิ่ง
แต่ถ้าแบบห้องแบบงบประหยัดก็คือการไล่เกียร์รอบไปกับยาก็นี่ก็คือยี่สิบสามยี่สิบสามคือเอา
อ่า
L แดดมาใส่กันเกียร์หก
อ่า
แต่เกียร์หากันเขาก็ใส่แล้วกัน
อืม
ครับ
อยู่ประมาณนี้
แต่เขาต้องให้หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ให้มันวีดให้มันทรงกำลังมาหาหกหกสี่แลนยาวๆ
โอ
ถ้ากำลังหนึ่งสองสามสี่ห้ามาบ่เต็มที่หกก็สิย่อนครับผม
้
เขาต้อง
ต้องไล่
ต้องไล่ให้กำลังรถมันหลายๆก่อนเขาจะค่อย
ไล่กำลังไล่เขามาไล่เกียร์
แมนครับเขาต้องกำลังกำลังรถ
อืม กับเราไล่แล้วแต่ว่าเกียร์บ่ได้กับคือเขา
แมนครับแต่ถ้าสมมติ
เล่นบ่ไป อืม
รถกำลังไหลปุ๊บมาใส่เกียร์แดดทั้งชุดทั้งชุดรอบไปคือหาหกรถสิวีดสุดรถสิบ่เดินไปแต่กำลังเสียงรถติสิเต็ม
อ่า โอ้ เต็มเร็ว
เต็มเร็วครับ
อืม
แต่รถสุด แต่ถ้าเป็น
หลุด
L L สิเก้าเงี้ยแล้วเขามาไล่ผสมกันไอ้สิเงี้ยตึงกันก็ไปกันไปเรื่อยอ้ย่างบ้านนี่ครับ
โอ เพิ่มขึ้นไปอีกนี่แหละเหตุที่ว่าย่ำเกียร์ใช่กัน
แม่นครับ ก็เหมือนถ้าจากล่าสิบเอ็ดเขามาเปลี่ยนเป็นล่าสิบสองหรือล่าสิบสาม
อืม
ครับก็คือมันก้าวเงี้ย ถ้าเป็นของเดิมมันก็สิวีดกับสิยกล้อเร็ว
เออ
สูดเร็วยกล้อดีดเร็วของเสียครับ
เกียร์เดิมอ่ะ
ถ้าเป็นแมนครับถ้าเป็นเกียร์แตงมันจะยืดไปเงี้ยกำลังรถเท่าไหร่มันจะค่อยยกขึ้นล้อมันสิมันจะบนถีบดีดตึ๊บทีเดียวสินะครับ
เออมันจะบอกทีเดียว
แมนครับ
มันค่อยเปิดเปิดเปิดขับง่ายขึ้นเร็วรีดได้
มัน เร็วแต่กสิขับง่ายขึ้นคือคุมรถได้ง่ายขึ้นถ้าเป็นรถกำลังอะไรปุ๊บไปใส่เกียร์เดิม
เออ เกียร์เดิม
ยกล้ออย่างเดียว
โดด ปีนอย่างเดียว
ครับผม
โอ้นี่คือเหตุของเกียร์นะครับ ไล่ให้เบิ่ง โอ้ยายางปันเนี่ยประกอบบ่ถึกได้ผมเลย อันนี้เพิ่นเฮ็ดดูนะครับเฮ็ดไป ความชำนาญเปรียบเทียบเรื่องเกียร์นะครับนะครับไขปัญหาเรื่องของเกียร์ แดดเกียร์ L
ขอเวียงกับ
นะครับขอเวียง
กับใครไปแล้วเรียบร้อย
ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ